ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ ท่องโลกไบเบิล ทางช่อง BibleStep เดินทางไปสู่เรื่องราวที่สนุกและน่าค้นหาในโลกพระคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ท่องโลกไบเบิลกับ BibleStep นะคะ ช่วงเวลาที่เราจะมาคุยเรื่องน่ารู้จากพระคัมภีร์กันแบบสบายๆนะคะ ได้ทั้งความเพลินแล้วก็ความเข้าใจไปด้วยกันเลย
ใช่ครับ
เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มาจากพระธรรมปฐมกาลบทที่หนึ่งเลยค่ะ
จุดกำเนิดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จากที่แบบไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า กลายเป็นโลกเราได้ยังไง
น่าสนใจมากครับ ที่เราจะย้อนไปดูภาพการก่อร่างสร้างโลกขึ้นมาจริงๆ จากความมืดมิดความเวิ้งว้างว่างเปล่าเนี่ยสู่การจัดระเบียบเอ่อเป็นขั้นเป็นตอนเลยตามเรื่องราวในปฐมกาล
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนแรกสุดเลย พระคัมภีร์บอกว่า โลกยังไม่มีรูปร่าง ว่างเปล่า
อืมครับ
มีแต่น้ำกับความมืด แล้วเอ่อพระเจ้าก็ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดิน แล้วก็มีพระวิญญาณของพระองค์ปกคลุมอยู่เหนือน้ำนั้น
ใช่ครับ จุดสำคัญมากๆเลยคืออำนาจในพระดำรัสของพระองค์พอตรัสว่าจงเกิดความสว่าง
ค่ะ
ความสว่างก็เกิดขึ้นมาทันทีเลยแล้วก็แยกออกจากความมืดอันนี้คือวันแรกเลยครับ
เหมือนเปิดไฟให้โลกเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับมีกลางวันมีกลางคืนเป็นจุดเริ่มต้นของเวลาเลยก็ว่าได้
สุดยอดเลยค่ะ แล้ววันที่สองล่ะคะ เกิดอะไรขึ้นต่อ
วันที่สองนี่เป็นเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานครับคือพระเจ้าตรัสให้มีพื้นอากาศ
พื้นอากาศ
ครับหรือที่เราคุ้นๆกันว่าฝานั่นแหละครับให้มันเกิดขึ้นมาขั้นกลางแยกน้ำส่วนบนออกจากน้ำส่วนล่าง
อ๋อ เหมือนกั้นพื้นที่เหรอคะ
ใช่ครับเป็นการสร้างพื้นที่แล้วก็จัดระเบียบสภาพแวดล้อมเตรียมพร้อมสำหรับขั้นต่อไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนจัดสัดส่วนให้เรียบร้อยก่อน พอมาถึงวันที่สามนี่สิคะ เริ่มมีอะไรให้จับต้องได้มากขึ้น
ใช่เลยครับวันที่สามนี่พระเจ้าทรงรวบรวมน้ำที่อยู่ใต้ฝาให้ไปอยู่รวมกันที่เดียวกัน
ค่ะ
เกิดเป็นทะเลขึ้นมาแล้วส่วนที่เป็นพื้นดินแห้งก็โผล่ขึ้นมา
ก็คือแผ่นดิน
ถูกต้องครับเรียกว่าแผ่นดินแต่ยังไม่หมดแค่วันที่สามนะครับ
อ้าว มีอีกเหรอคะ
ครับวันที่สามยังรวมถึงการสร้างสิ่งมีชีวิตอย่างแรกด้วย
อ๋อ พืชใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือพวกพืชพันธุ์ต่างๆถังหญ้าพืชที่ให้เมล็ดแล้วก็ไม้ผลโดยมีหลักการสำคัญคือให้เกิดผลตามชนิดของมัน
ฮึม ตามชนิดของมันคำนี้เริ่มมาแล้วนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่แบบพอสร้างเสร็จพระเจ้าก็ทอดพระเนตรว่าดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นเหมือนการประเมินผลในแต่ละขั้นตอนเลย ว่าสิ่งที่สร้างขึ้นมานั้น มันสมบูรณ์ มันดีงามตามพระประสงค์
เป็นลายเซ็นเลยนะคะเนี่ย
ครับผมพอมาถึงวันที่ สี่ อันนี้ยิ่งใหญ่เลย เกี่ยวกับบนฟ้าโดยตรง
ใช่เลยค่ะ วันที่สี่นี้คือพระเจ้าทรงสร้างพวกดวงสว่างต่างๆบนฟ้า
ครับ
มีดวงใหญ่ให้ครองกลางวันก็คือ
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ แล้วก็ดวงเล็กครองกลางคืน
พระจันทร์
ค่ะ แล้วก็ยังมีพวกดวงดาวอีกแบบเยอะแยะเลย
ใช่ครับ ซึ่งจุดที่น่าสนใจคือ หน้าที่ของสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ให้แสงสว่างอย่างเดียวนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ ในพระคัมภีร์ระบุไว้ชัดเจนเลยว่า เพื่อใช้เป็นหมายสำคัญ
หมายสำคัญ
กับแล้วก็ใช้กำหนดฤดูกำหนดวันแล้วก็ปีด้วย คือมีบทบาทเชื่อมโยงกับจังหวะชีวิตบนโลกโดยตรงเลย
โห ล้ำลึกเหมือนกันนะคะเนี่ย ไม่ใช่แค่สวยงามหรือให้แสง
ถูกต้องครับ และแน่นอนพอสร้างเสร็จพระเจ้าก็ทอดพระเนตรอีกครั้งว่า ดีงาม
ค่ะ โห ฟังดูแล้วแค่สี่วันแรกเท่านั้นเองนะคะ โลกนี้เปลี่ยนจากความว่างเปล่า ความมืดมิด
ครับ
กลายมาเป็นมีระบบระเบียบ มีแสงสว่าง มีฟ้า มีแผ่นดิน มีทะเล มีต้นไม้
อืม
แถมยังมีเหมือนนาฬิกาจักรวาลอย่างพระอาทิตย์ พระจันทร์ดวงดาว คอยบอกเวลาอีก แบบครบเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ ภาพรวมของ สี่ วันแรกนี่ มันฉายให้เห็นถึงพลังอำนาจในการสร้างสรรค์ผ่านพระดำรัสจริง ๆ การเปลี่ยนจากความเอ่อโกลาหลมาสู่ความเป็นระเบียบ การประเมินผลในแต่ละขั้นตอนว่าดี
ค่ะ
แล้วก็เป็นการวางรากฐานที่สำคัญมากๆสำหรับสิ่งที่จะตามมาทั้งเรื่องของเวลา แล้วก็สภาพแวดล้อมสำหรับสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ต่อไป
อืม
นี่เป็นเพียงแค่บทแรกเริ่มเท่านั้นเองครับ ของเรื่องราวทั้งหมดที่ยิ่งใหญ่ในพระคัมภีร์
เอาละค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ หลังจากวันที่สี่ผ่านไป คราวนี้พระเจ้าทรงสร้างอะไรต่อในวันที่ห้าคะ
ครับ พอเข้าวันที่ห้าเนี่ยพระเจ้าก็ตรัสว่าเอ่อจงให้น้ำอุดมบริบูรณ์ไปด้วยสัตว์ที่มีชีวิตแหวกว่ายไปมา แล้วก็ให้มีนกบินไปมาบนพื้นฟ้าอากาศเหนือแผ่นดินโลกด้วย
อ๋อค่ะ ก็คือเริ่มสร้างสิ่งมีชีวิตในน้ำกับในอากาศเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จุดน่าสนใจคือ ข้อความระบุชัดว่าทรงสร้างปลาวาฬใหญ่ก่อนเลยนะ แล้วก็ตามมาด้วยเอ่อบรรดาสัตว์ในน้ำชนิดต่างๆ ที่แหวกว่ายไปมาจนเต็มไปหมดเลย
ปลาวาฬใหญ่เลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็พวกสัตว์มีปีกก็สร้างตามชนิดของมันเหมือนกัน คำว่าบริบูรณ์กับตามชนิดของมันนี่เอ่อเหมือนเป็นคำที่เน้นย้ำในตอนนี้
อืม แล้วก็ทรงเห็นว่าดีเหมือนเดิม
ใช่ครับ แล้วก็ยังอวยพรพวกมันด้วยนะ
อวยพรว่ายังไงคะ
ให้พรว่าจงมีลูกดกและทวีมากขึ้น ทั้งในทะเลแล้วก็นกก็ให้เต็มแผ่นดินไปเลย
โห เหมือนเป็นการมอบหมายให้ช่วยกันขยายพันธุ์เลยนะคะ
ประมาณนั้นครับ ก็จบวันที่ ห้า ไปแบบนี้
ค่ะ แล้ววันที่ หก ต่อเลยไหมคะ
ครับ วันที่ หก นี่การสร้างย้ายมาบนบกและ พระเจ้าตรัสสั่งให้ แผ่นดินโลกเกิดสัตว์ที่มีชีวิตตามชนิดของมัน
สัตว์บกนี่มีแบ่งประเภทด้วยไหมคะ
มีครับ มีบอกไว้เลยว่าเป็นพวกสัตว์ใช้งาน สัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็สัตว์ป่า ก็คือตามชนิดของมันอีกแล้ว แล้วพระองค์ก็มองว่าดีเหมือนกัน
ค่ะ ก็ดูเป็นระบบดีนะคะ สร้างประเมินว่าดีแล้วก็สร้างต่อ
ใช่ครับ เป็นแพทเทิร์นเลย แล้วก็เอ่อมาถึงช่วงสำคัญที่สุดของวันที่ หก
การสร้างมนุษย์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ตรงนี้พระเจ้าตรัสว่า จงให้พวกเราสร้างมนุษย์ตามแบบฉายาของพวกเรา ตามอย่างพวกเรา
คำว่าพวกเรานี่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ หมายถึงใครกันนะ
อืม เป็นประเด็นที่ถกเถียงตีความกันเยอะเลยครับ บางก็ว่าอาจจะหมายถึงการปรึกษากับทูตสวรรค์ หรืออาจเป็นนัยยะถึงตรีเอกานุภาพก็ได้
อ๋อเหรอคะ แต่ที่แน่ ๆ คือมนุษย์เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาพิเศษกว่าสิ่งอื่น คือสร้างตามแบบพระฉายาของพระเจ้าทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย
คำว่าแบบพระฉายานี่น่าจะสำคัญมากนะครับ ก็น่าจะลึกซึ้งกว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ส่วนใหญ่จะมองว่าหมายถึงคุณลักษณะภายในมากกว่า เช่น ความสามารถในการคิด เหตุผล การมีความสัมพันธ์ จริยธรรมอะไรทำนองนั้น
เหมือนเป็นตัวแทนพระเจ้าบนโลก
ใช่ครับ แล้วก็ได้รับมอบหมายให้ครอบครองสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วย ทั้งปลา นก สัตว์ใช้งาน แล้วก็ ดูแลแผ่นดินทั้งหมด
ค่ะ คำว่าครอบครองนี่ก็ อืม ดูยิ่งใหญ่จังนะคะ
ครับ แล้วก็ยังอวยพรมนุษย์เหมือนกัน ให้มีลูกดกและทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน แล้วก็ให้มีอำนาจเหนือแผ่นดินนั้น
แล้วเรื่องอาหารล่ะคะกำหนดไว้ด้วยไหม
กำหนดครับ ตอนแรกเนี่ยให้มนุษย์กินพวกพืชผักที่มีเมล็ด แล้วก็ผลไม้ต่างๆ
อ๋อ แล้วสัตว์ล่ะคะ
สัตว์อื่นๆก็ให้กินพวกพืชเขียวสดเป็นอาหารเหมือนกัน
ค่ะ เท่ากับว่าตอนแรกทั้งคนทั้งสัตว์กินพืชหมดเลยสิคะ
ตามข้อความนี้ก็ใช่ครับ แล้วบทสรุปของวันที่หกนี้สำคัญมาก
ยังไงคะ
คือหลังจากสร้างทุกอย่างเสร็จ รวมถึงมนุษย์ด้วย พระเจ้าทอดพระเนตรทั้งหมดที่ทรงสร้างมา แล้วคราวนี้ไม่ใช่แค่ดี แต่พระคัมภีร์ใช้คำว่าดียิ่งนัก
โอ้โห ดีเยี่ยมไปเลย
ครับ เหมือนการประทับตรารับรองว่าสมบูรณ์แบบ พอพระทัยที่สุด แล้วก็เป็นอันจบกระบวนการสร้างใน หก วันครับ
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวการทรงสร้างในพระธรรมปฐมกาลตั้งแต่วันที่ ห้า จนถึงวันที่ หก ที่เราได้เจาะลึกกันไปในตอนนี้ มีทั้งเรื่องสัตว์น้ำสัตว์อากาศ สัตว์บก จนมาถึงการสร้างมนุษย์ที่พิเศษมากๆเลย
ครับ เนื้อหาเข้มข้นทีเดียว
แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรในเรื่องราวการทรงสร้างตามลำดับวันที่กล่าวมานี้ ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาได้นะคะ และกลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจจากพระคัมภีร์กันต่อได้ในรายการท่องโลกไบเบิลทางช่อง Bible Step สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเห็นอย่างไร หรือติชมรายการมาได้นะครับ รายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ที่นี่ ที่เดียว